หนึ่งสองสามสวัสดีครับน้องวินเนอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไดมอนด์
สวัสดีครับ
สองคนนี้จะมาทำอะไรวันนี้
ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะต้นอะไรลูก
ต้นทุเรียนต้นทุเรียนต้นทุเรียนครับ
ต้นทุเรียนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นกนาพาแซ่บกับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เฮาได้เฮ็ดไว้เนาะค่ะพี่น้องในคลิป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 ที่เคยนำเสนอพ่อแม่พี่น้องไปนะคะว่า
แม่พูดภาษาอีสานนะ
ค่ะ โอ้โอเค แม่พูดภาษาอีสานก็ได้ลูกนะคะก็สองคนพูดฟังไม่รู้เรื่อง
แม่น่าขอนั่งได้ไหมอ่ะ
<laughs> ลูกก็เหนียวอยู่เลยนอนนั่งเลยลูกนั่งเลยลูก
เอ้า
เออ
น่าจะนั่งนะ
พี่น้องคะแบบว่าอ่าเวลาเฮาผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเฮาต้องใส่ในปริมาณเท่าใดถ้าใส่หลายต้นไม้เพิ่นก็กินปุ๋ยหลายเพิ่นก็เสียชีวิตได้คือกันคือเฮาเด้ค่ะพี่น้องนกนาเคยทดสอบแล้วใบเพิ่นเหลืองเลยนะคะบ่แม่นว่าปุ๋ยทุกชนิดนี่สิใส่ใส่หลายก็ใส่หลายก็บ่ได้ดีนะคะ มันต้องใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะอ่าต่อไปก็มาเบิ่งเลยนะคะ ว่าเฮาสิผสมแบบใดในการรดต้นทุเรียนของเรานะคะ ตามที่จริงแล้วนะคะ พี่น้องอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สามารถที่จะฉีดพ่นทั้งใบก็ได้นะคะลดลงทางดินก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วต้นไม้เพิ่นนี่นะคะ พี่น้องเพิ่นจะหากินทางรากได้เร็วกว่าใบมันนะคะ บางคนเพิ่นก็หดทั้งใบทั้งรากนะคะ แต่ว่าบางเทื่อนี่ถ้าเพิ่นกินปุ๋ยหลายนะคะ พี่น้องมันก็สิเกินไปเนาะค่ะเนาะนกนาก็เอาลงดินนะคะ ดินเพิ่นก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่จะเฮ็ดให้ดินเฮาดีขึ้นนะนะพี่น้องปรับสภาพดินต้นไม้ก็สิเร่งรากหากินได้ไวนะคะ เอามาชมกันเลยค่ะว่าพี่น้องเฮาผสมกันจังไดเนาะค่ะเนาะเชิญชมได้แล้วค่ะอ่าวินเนอร์ช่วยแม่หน่อยไดมอนด์ไปนั่งตรงโน้นลูกนั่งตรงโน้นลูกโอ
ใคร้ อ๋อเราต้องเอาใส่ดีนะ
นะคะ อันดับแรกอ่าวินเนอร์ไปนั่งทางโน้นเดี๋ยวขวางเนี่ย
เฮ้ยกลัว
ผู้ชมค่ะโอเค
อุ้ย
ไม่เป็นไรลูกนั่งลงนั่งลงพี่ม่อนมาดูแม่จะสาธิตให้ดูพี่ม่อนมาดู
อาบัว
มาดูมาดูนะลูกมาดูดูวินเนอร์ดูว่า อันนี้คือที่กินยาวินเนอร์นี่มันประมาณสามสี่ซีซีนะลูกนั่งลงนั่งลงดูนะลูกอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
ต้องใส่สี
อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ใส่
ขวดเดียวนี้เราใช้ได้เยอะเลยนะคะ พี่น้อง นะคะ ใส่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็เทใส่สัก นกนาพาแซ่บเนี่ยก็สิใส่จักสามฝาค่ะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าหยังคะ
ว่าแล้วมันต้องใส่นี่
เพราะว่าเฮาเอาลงดินน่ะนะคะแต่สมมติว่าเฮาพ่นทางใบนะคะ พี่น้องเฮาพ่นทางใบเนี่ยเฮาบ่จำเป็นต้องใส่หลายก็ได้ เพราะว่า เพราะว่ามันคือค่ะตามสูตรที่เพิ่นเห็นในคลิปเนาะค่ะพี่น้องถ้าพ่นทางใบเนี่ยเพิ่นจะให้ใส่หน่อยหน่อยกว่าการลงดินนะคะ ให้ลงดินอ่าถ้าเฮาใส่ลงดินเฮาก็ใส่ประมาณจัก สามฝาก็ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าพ่นเอาก็ประมาณสองฝาก็พอนะคะ เท่านี้นะคะไม่มีอะไรนะคะก็เก็บปิดฝานะคะ
ตาฝาแม่
เอาไว้ใช้ในคราวต่อไปนะคะ ต้นไม้เราในสวนนี่ใช้ได้หมดนะคะเนี่ยอันนี้คือสาธิตนะคะพี่น้องเอาขึ้นมาลูกเก็บขึ้นมา
เฮ้ย
อ่า แล้วก็ โอ้เราไม่มีไม้นะลูกเอาเขย่านิดนึงนะคะผสมให้มันเข้ากันเดี๋ยวแม่เท
มันมีไม้อยู่
ไม้อยู่ไหนลูก
ไม้ก็มีจากแถวบ้านเรานี่
เออไปเอาไม้มาที่ลูกไปหาไม้มาพี่เนอร์มา ไม้พายอยู่ตรงโน้นนะพี่วินเนอร์
ไหน
หาไม้มาลูกไปหาไม้มาพี่ม่อนมา
โอ้โหเอาไม้เองพาย
อ่านะคะ
โอ้โห
เขย่าเขย่านะคะ
เอาไม้
จะได้ไหมเนาะไม้นี่เร็วๆลูก อ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมามารดน้ำช่วยกันมามาแม่ทำเขย่าแล้วเหรอลูก
ต้องหา
จากถ้าเฮาเขย่าแล้วนะคะพี่น้องเฮาคนให้เพิ่นให้มันเข้ากันไปเรียบร้อยแล้ว
เท้าเปียก
นะคะบางคนมันก็สิเทลงหน้าไปเลยนะคะ ลงหน้าผ้าแสบก็สิ
เฮ้ยอย่าบัง
เทใส่บัวแล้วนะมาทางนี้ลูกอย่าไปขวางทาง
อย่าไปของทางกล้องนะมัน
นะคะอย่าไปขวางทางมานี่ลูก เออมาดูมาดูพี่น้ามาดู
อื
นะเราก็เทใส่บัวรดน้ำนะลูกนะไปทางโน้นสิลูกไปทางโน้น
ม
อ่า
นกนาพาเพลิน
อ่าไม่ใช่ลูกนาพาแซบลูกพูดมั่วซั่ว
ไม่
อ่าทีนี้เราก็น้ำลูกเราก็รดน้ำลงไป
บอกว่าไม่บอกว่าไม่ใช่นกนาพาแซ่บ
นะคะ
เออนกนา
นะคะ อ่ารดน้ำต้นไม้ลูกรดตรงนี้อ่าพี่เนอร์มารดให้แม่หน่อย มา
รถยังไงอ่ะ
ใครจะรดนี่รดตรงนี้สิลูก
ก็ก็ ก็นี่ไง
มามาช่วยกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออเออเออ
ฝึกเอาไว้เวลา เวลาแม่ไม่อยู่พี่เนอร์ก็จะได้รดให้ช่วยแม่อ่ะ ลองรดสิลูก นี่รดรอบ
แล้วก็เดินไปเดินไป
เวลาเรารดเวลาเขาหดน้ำต้นใหม่ด้วยค่ะพี่น้องอย่าไปหดใส่เงาเป็นไรนะคะหดไปยังสิมาพี่ม่อนมา
มา
มาลองดูลูกมาลองดู
มีอะไรให้เล่นเยอะเลย
ตีได้ปะ ลองรดสิลูกอ่ะรดไป รดตรงรอบรอบโคนมันลูก เวลาหดต้นใหม่นะคะพี่น้องใบเป็นออกไปหาแกะกินกันสาขาไปหอดแซวกับหดไปหอดหันนะคะเป็นหากเพิ่นสิได้ออกไปหากินนะคะเนาะ
เฮ้ย
ก็เหมือนขาเนี่ยแล้วมันก็ก้างออกไปหากิน นะเนี่ยค่ะมี อืม
กินไหมน่ะ
มันเป็นกินของอันนั้นลูกมันเป็นกินของน้ำปลากับไข่ นะคะเป็นจุลินทรีย์ของต้นไม้อย่างดีเลย โอเคไหม
ทำอีก ทำอีกอ่ะ
อ่า
อยากทำ
ทำอีกแล้ว อันนี้เราเทลงไปเลยก็ได้ เทลงไปเลยลูก ต้นเดียวนี้ได้หมดเลยนะคะ
อุ้ยจะของเท้านี่จะยาว
โอเค นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นกนาพาแซ่บก็ขอฝากคลิปนะคะ คลิปนี้ให้พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยค่ะ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปให้ช่องนกนาพาแซ่บและก็ลูกๆนะคะ ได้ผลิตสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในบัดที่นี้นะคะ พี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะน้องวินเนอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไดมอนด์
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย